เมื่อใดมีศรัทธาเชื่อว่าบาปมี เชื่อว่าบุญมีเชื่อว่าสวรรค์มีเชื่อว่านรกมีเชื่อว่าชาติก่อนมีเชื่อว่าชาติหน้ามี เมื่อวานมีพรุ่งนี้มีวันนี้มีเมื่อวานกับชาติก่อนพรุ่งนี้กับชาติหน้าน่าจะใกล้เคียงกัน สรุปเอาเปรียบเทียบอย่างนี้ง่ายๆถ้ามีความเชื่อบนพื้นฐานอย่างนี้ ศีลจะเกิดขึ้นรักษาได้ง่ายเพราะเมื่อบาปมีฉันไม่ปรารถนาบาปบุญมีฉันปรารถนาบุญฉันปรารถนาความสุขฉันจะทำแต่สิ่งที่ดีที่เป็นบุญฉันจะเว้นจากสิ่งที่เป็นบาป การเว้นจากสิ่งที่เป็นบาปนั่นแหละคือศีล รับผิดชอบต่อการกระทำทางกายวาจาใจศีลห้านั่นเป็นเครื่องควบคุมการกระทำผิดเบียดเบียนตนเองผู้อื่นด้วยกายด้วยวาจาใจ ศีลห้านี้จะเกิดขึ้นเป็นอริยกันตศีลซึมซาบอยู่ในจิตในใจแม้จะฝันไปกลางคืนมันก็ยังไม่ล่วงเกินศีลในฝันถึงขนาดนั้นศีลตัวนี้จะงอกงามมาได้บนพื้นฐานแห่งศรัทธา